สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ปูจะเดินทางนะคะ ด้วยมอไซค์นะคะบิ๊กไบค์นะคะ BM GS เครื่อง 1,200 นะคะในการเดินทางนะคะ ครั้งหนึ่งกับบิ๊กไบค์เนี่ย อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ เครื่องแต่งกายเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากอันนี้เลยปุ๊บก็ต้องใส่ เดี๋ยวไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องใส่อันนี้ก่อนใช่ไหมใส่ตัวกันหลังก่อนใช่ไหมคะใส่ตัวกันหลังก็คืออันนี้นะคะกับอุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยนะคะ เป็นตัว support หลังนะคะเพื่อนๆ อันนี้ราคา 1,500 ค่ะ เบาๆ ราคา 1,500 บาทนะคะนี่ก็ใส่ไปอย่างนี้ค่ะทำไมเวลาเดินทางนะคะแม่ปูก็จะใส่เสื้อผ้าที่แบบว่ามันจะรัดตัวหน่อยเพราะว่าเราจะมีอุปกรณ์ที่ใส่แบบนี้มันก็จะได้รู้สึกเวลาเรานั่งรถมันก็จะไม่อึดอัดเนาะเวลาเรานั่งมอไซค์มันก็จะไม่อึดอัด ตัวนี้มันสามารถปรับระดับเนี่ยค่ะ เพื่อให้แน่นให้เข้ากับขนาดของสัดส่วนของร่างกายเราได้นะคะนี่แล้วก็รัดไปอย่างนี้ใส่เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะช่วย support นะคะ กระดูกด้านหลังถ้ามีอุบัติเหตุนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวนี้ต่อเลยค่ะ กาดเข่านะคะ กาดเข่าอันนี้ก็จริงๆ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ 1,000 บาท จริงๆควรจะมีกางเกงที่มีกาดเข่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ไปทริปใกล้ๆแม่ปูก็จะใช้วิธีแบบใส่ใช้กาดเข่าแบบนี้ นี่นะคะ กาดเข่านะคะ เดี๋ยวเริ่มติดตุ๊บก็ตามขนาดของปรับมันสามารถปรับได้ตามขนาดของขาของเรานะคะ ของเข่าเรา ของที่หนึ่งไปอีกข้างหนึ่งค่ะปุ๊บปุ๊บนี่ใส่เข้าไปเข่าแค่ไหนก็ดึงให้พอขนาดให้พอดีนะคะ เวลาเรานั่งมันก็จะได้ไม่ขยับโอเค ก็จะได้กาดเข่าแบบนี้นะคะ กาดเข่าหลัง ต่อไปก็ จริงๆก็จะเป็นเสื้อเนาะเป็นเสื้อตัวนี้นี่ค่ะ เสื้อตัวนี้ยี่ห้อสปีดี้นะคะ เป็นเสื้อหนังแท้ อันนี้จริงๆแม่ปูซื้อมาหลายปีแล้วเนาะมา7 ปีเนี่ยค่ะ สภาพยังโอเคนะคะ ก็คือในเสื้อก็จะมีกาดที่เป็นไหล่นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีป้องกันไหล่นะคะ ป้องกันศอกนะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อหนังแท้นะคะ ทั้งสองข้างก็จะมีกาดไหล่กาดข้อศอกนะคะ กับเสื้อตัวนี้ราคา 18,000 บาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่ปูซื้อที่งานBangkok Bike Fest นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เมื่อ 7 ปีที่แล้วดูสภาพยังกิ๊กเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ก็คือเสื้อตัวนี้ซื้อเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะ เมื่อก่อนตอนยังไม่มีลูกเนาะ ก็จะออกทริปบ่อยหนึ่ง ตอนนี้มีลูกแล้ว ก็จะออกทริปน้อยหน่อย นี่ค่ะ โอเค กับเสื้อตัวนี้นะคะ ตุ๊บตุ๊บนี่ก็เป็นอย่างนี้ ก็จะมีตรงนี้นะคะ ต่อไปหมวกนะคะ หมวกอันนี้หมวก ของอันนี้ของสามีนะคะ มีบลูทูธด้วย อันนี้หมวกรวมบลูทูธด้วยนะราคาประมาณ 20,000 ประมาณ 20,000 บาทนะคะ ทั้งหมวกทั้งบลูทูธ หมวกของแม่ปูเนี่ยราคาประมาณ 8,000 นะคะ อันนี้ซื้อตอนที่เขาเซลล์เหมือนกัน ซื้อพร้อมกับเสื้อตัวนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์เมื่อ 7 ปีที่แล้ว อันนี้ประมาณ 8,000 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะทริปนี้เราจะ หยุดลงที่เท่าไหร่ แล้วก็หมวกอันนี้เป็นหมวกของหมวกแก๊ปของ BM นะคะ อันนี้ 1,000 บาทนะคะ เสร็จแล้วปกติแม่ปูจะมีกระเป๋าคาดเอวนะคะ อยู่ 2 ใบ นะคะวันนี้เอาของยี่ห้อนี้นะคะกุชชี่ราคาประมาณ 35,000 กว่าบาทไปจำไม่ได้ว่า 5,000 เท่าไหร่นะคะ ประมาณ 35,000 นะคะ ก็คือถ้าเรา ใส่แล้วคาดเอวอย่างนี้ก็มันก็จะสะดวกเนาะเราก็จะคาดไปประมาณนี้ นี่ก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์นะคะในการออกทริปแต่ละครั้งนะการแต่งกายก็จะเยอะหน่อย อุปกรณ์ความปลอดภัยก็ต้องมีนะคะ นี่ก็ถ้าเป็นกระเป๋าเวลานั่งใช่ไหมซ้อนแม่ปูก็จะเลื่อนกระเป๋าไว้ด้านหลังนะคะ เวลาเรานั่งกับคนขับก็จะสะดวกเนาะแล้วก็ต่อไปก็นี่เลยค่ะรองเท้าคู่นี้ของฟรีล่านะคะ ซื้อมาจากเกาหลีน่าจะ4 ปีแล้วมั้ง3 ปีแล้ว อันนี้ค่ะ มันหนาดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่แล้วก็กระชับ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ 3,500 นะคะ ซื้อมาจากตอนนั้นไปเที่ยวเกาหลีพาแม่ไปเที่ยวเกาหลีมา ก็จะเป็นคู่นี้ นี่โอเครองเท้าเสร็จแล้ว นะคะรองเท้า ต่อไปก็เป็นอันนี้เลย สุดท้ายนะคะ ถุงมือค่ะ ถุงมือนี่ก็จะมีกาดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ กาดตรงข้อตรงนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็จะมีกาดนี่ค่ะ ปกติมันจะมีกาดตามข้อนิ้วใช่ไหมคะ อันนี้นี่ถุงมือนี้ก็ซื้อพร้อมอันนี้เนาะ น่าจะประมาณ 5,000 ค่ะ ถุงมือประมาณ 5,000 บาท นะคะ เดี๋ยวเราใส่ถุงมือนะคะ เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวก็เริ่ม เดี๋ยวแม่ปูใส่ถุงมือก่อนนะคะ ที่บอก นี่พอใส่ถุงมือมาอันนี้นะคะ ก็จะเป็นกาดป้องกันนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรืออะไรนี้ ใส่เลย พอใส่อุปกรณ์ทั้งหมดเสร็จมาแล้วตัวก็จะบวมๆหน่อย เพราะว่ากาด พวกอุปกรณ์ป้องกันจะเยอะนะคะ ช่วยดึงหน่อย มือฉันอ้วนขึ้นเหรอ
อืม
อ๋อมันติดแหวนเธอ
อ๋อ
มันเอาแหวนต้องดึงแหวนออก ไปก็นี่แม่ปูใส่ถุงมือเสร็จแล้วนะคะ ถุงมือสองข้างอย่างที่บอกก็จะมีกาดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะใส่หมวกก็จะรวบผมหน่อยนึง ใส่หมวกก็จะมีอันนี้ป้องกันแสงแดด ป้องกันลมนะคะ เอาตาฉันออกมาด้วย
พอยัง พอยัง
โอเค ได้พอละ
รวบผม ใส่ในเสื้อ มาใส่สร้อยอะไรเนี่ย
ได้ไหม
ไม่กำลังจะให้ดูสร้อยว่าใส่สร้อยอะไร
อ๋อใส่วัยรุ่นไง
อ่ะ
ไม่วัยรุ่นเลยเธอ ต่อไปก็ ใส่หมวกนะคะ
เปิดข้าง จับอย่างนี้ ดึงเชือกออกเนี่ยแล้วก็โยกใส่หมวก แล้วดึงลงมาดึงลงมา เอาให้ขยับ ได้ยัง
ได้แล้ว
ไม่ใส่นานแล้วใส่ไง เอาธรรมดาพอนะอันนี้แน่นไป จบอย่างเงี้ย อันนี้มันปิดได้เดี๋ยวค่อยปิด
นี่ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะ มันปิดหน้าลงมาแบบนี้ได้
แล้วก็หนีบข้างหน้าเลย
ก็จะ เปิดได้แล้วก็ปิดได้
เดี๋ยว เวลาแดดออก
เป็นแว่น นี่ก็เป็นอุปกรณ์นะคะ ทั้งหมดสำหรับการออกทริปในการเดินทางนะคะ เพื่อนจริงๆก็ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะบางชิ้นเนี่ยราคาดูแบบรวมกันแล้วแบบราคาดู
ตกนะ
ดูแพงบ้างดูหรือว่าดูเยอะเนาะจริงๆก็เพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อนๆเราก็อาจจะต้องจำเป็นเนาะ save ได้ประมาณหนึ่งก็ save ไป รวมทั้งหมดอุปกรณ์ในการเดินทางเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ประมาณ 100,000 บาทนะคะ100,000 บาท แต่เราก็จะได้นี่ค่ะหมวกนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือนี่
100,000 บาทคือของ
ใช่ใช่นี่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าพาหนะที่จะเดินทางครั้งนี้เป็นยังไงนะคะ ไปเลย เดี๋ยว นะคะ เริ่มออกเดินทางนะคะ นี่เดี๋ยวแม่ปู วันนี้อันนี้นะคะแม่ปูจะเดินทางด้วยนี่คันนี้นะคะ ก็คือ BM GS นะคะ เครื่อง 1,200 cc นะคะ นะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ วันนี้เดินทางกับอันนี้ BM GS นะคะ เครื่อง 1,200 cc นะคะ อันนี้ราคา 1.1 ล้านนะคะ ลองดู
ตามไปดูต่อใน EP ต่อไปนะคะเพื่อนๆว่าแม่ปูจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ กับการออกทริปในครั้งนี้นะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย